สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนครับสำหรับมื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนาะครับ ช่างอึ่งก็ได้ลงมาไถเตรียมสิหยอดข้าวนะครับ สำหรับการหยอดข้าวเทื่อนี้ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับหยอดเรียบร้อยแล้วเพราะว่า เทื่อก่อนที่ว่าสิลงมาหยอดน่ะฝนมันตกมานะครับน้ำโหงตกมาสองเทื่อน้ำโหงสองเทื่อ ได้เป่งน้ำบักคักเนาะครับเป่งน้ำตั้งหลายมื้อน้ำหัวก็ลด กะดินพอซุ่มๆนี่ก็ฟ้าวมาไถอีกคือกันนะครับเพราะว่าคันคันบ่ฟ้าวก็ห่าฝนมาอีกก็แฮ่งสิยากแฮ่งสิยาวไปหน้า ก็ไถเปียกๆนี่แหละครับเปียก ไถตากแดดไว้ มื้อสองมื้อบัดนี้ก็ลงมาคาดคาดก็หยอดเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ก็ช่างอึ่งก็กลับมาเปิดร้านแล้วแต่ว่าก็สิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ สำหรับ การ การที่สิเอาเครื่องหยอดลงมา หยอดข้าวนี่ช่างอึ่งก็สิมีรถลากเนาะครับรถลากก็ เฮาก็เอารถลากมางัดเครื่องหยอดนี่ใส่รถลากบัดนี้ก็เอาไปมันสิมีสลักสูบเนาะครับใส่ท้ายรถพ่วงเฮานี่ล่ะ ก็สูบใส่ท้ายรถพ่วงก็แก่ออกไปนาเลยเนาะครับ ก็เฮ็ดให้เฮาสะดวกสบายเพิ่มขึ้นเนาะครับพี่น้องเพราะว่าเครื่องหยอดนี่มันหนักหนักเป็นร้อยโลล่ะช่างอึ่งคิดว่าเนาะครับเพราะมันยกบ่ได้เด้พี่น้องยก สองคนนี่ก็ยกเพราะยากๆการที่ให้ยกง่ายก็ต้องยกสามคนยกสามคนยกขึ้นรถแล้วก็ต้องไปยกลงซอยกันอีกเนาะครับมันมันก็ยากวันนี้ช่างอึ่งเฮ็ดรถลากเอาแบบนี้ก็ถือว่าสบาย ถือว่าไอ้ทุนแรงเฮาได้หลายเติบเนาะครับ สำหรับการหยอดหยอดข้าวปีนี้ช่างอึ่งนี่ หยอดวิธีใหม่เด้อพี่น้องทุกปีช่างอึ่งสิหยอดวนเข้าไปเรื่อยๆเนาะครับสมมุติว่าห้องนาของเฮาห้องนึงนี่คือหยอดวนข้างนอกวนเข้าไปเรื่อยๆวนหัววน วนข้างวนหัวงานวนเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าสิไปแล้วไปประจบกันอยู่ในกลางไร่นานะครับก็ถือว่าแล้ว แต่ทีนี้มันสิมีปัญหาคือเฮาสิได้สามช่วงโค้งแหมพี่น้องเวลาเฮาวนเข้าไปช่วงโค้งมันสิห่างคือถ้าถ้าห้องนึงก็คือมีสี่โค้งล่ะสี่มุมอ่ะคือต้องได้สามเข้าไปจนว่าฮอดห้องกลางมันก็ใช้เวลาโดนนะครับว่ามันห่างแม่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีทางว่าสิเฮ็ดที่ได้บัดนี้ช่างอึ่งได้เฮ็ดวิธีใหม่คือการย้ายเบรกเครื่องหยอดข้าวนี่ไปไว้บนแฮนด์รถ บัดนี้วิธีการหยอดก็คือ ทางทางตรงนี่คือหยอดไปสุดหยอดไปสุดอันหัวงานทางบนกับเบรกเข้าไว้ เบรกเข้าไว้บ่ให้เข้าลงบัดนี้แล่นแล่นหัวงานไปไปสุดทางบนก็คือปล่อยเข้าปล่อยเข้าแล้วก็หยอดตรงมาสุดหัวงานทางนี้ก็เบรกไว้ เบรกไว้แล้วก็แล่นมาสุดหัวงานทางนี้ก็ปล่อยเข้าคือสิมีแต่แถวตรงนะพี่น้องหัวงานนี่คือเฮาแล่นเป้าไปเรื่อยแล่นเป้าไปเรื่อยแล้วก็หยอดวนเข้าไปจนกว่าสิไปประจบกันอยู่กลางห้องก็คือ มันสิบ่มีโค้งให้เฮาสามสามเข้าเลยพี่น้องเพราะว่ามันมันสิมีแต่แถวตรงแล้วเฮาสิไปโค้งหัวงานนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ มันก็เฮ็ดให้การหยอดเข้านี่ง่ายขึ้นพี่น้องเพราะว่ามาฮอดหัวงานเฮาก็เบรก แล้วไปสุดหัวงานทางพุ่นเฮาก็ปล่อยปล่อยแล้วเฮาก็แล่นตรงไป บัดตรงตรงหัวงานคือเฮาแล่นเฮาแล่นซ้ำฮ่องเก่าได้เพราะว่าเฮาบ่ได้ปล่อยเข้านะ บัดนี้มันก็วนเข้าไปเรื่อยมันก็แล้ว เวลาเวลาแล้วแล้วเวลาเฮาเบิ่งก็คือสิมีแต่แถวตรงสิบ่มีอั่นสิบ่มีแถวโค้งนะพี่น้อง ก็ดีสำหรับวิธีนี้ช่างอึ่งก็ว่าดีแต่ว่าก็นี่ล่ะรอเบิ่งว่าข้าวเกิดสิเป็นจั่งใดเนาะครับแต่ว่า สำหรับการหยอดวิธีนี้ก็ถือว่าดีเนาะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งตามนี้เนาะครับ แล้วก็สำหรับจานหยอดข้าวช่างอึ่งปีนี้ลองสาม สามจานเนาะครับสิมีจานหนึ่งลง สามจุดห้า โลแล้วอีกจานหนึ่งลงห้าโลแล้วก็อีกจานหนึ่งลงแปดโลนะครับเดี๋ยวช่างอึ่งไว้เปรียบเทียบว่าอันใดสิดีกว่ากันสำหรับข้าวเกิดดีบ่ดีหรือว่างามบ่งามอย่างใดก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวช่างอึ่งไปเปิดร้านก่อนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ